แม้แต่เพื่อนเราก็ ทำไมถึงมาทำร้ายเรา ทั้งที่แบบก่อนหน้านี้เราดูแลช่วยเหลือทุกอย่าง กลายเป็นว่า มันมีคนรักเราจริงๆอยู่หรือเปล่าวะที่อยู่ใกล้ตัวเราหรือที่อยู่รอบตัวเราหรือในโลกเนี้ย นอกจากเข้ามาเพื่อ โกหกหลอกลวงหรือหาผลประโยชน์อะไรก็ตาม อย่าให้ใครมาเจอแบบเรา จุดที่เขาไม่รู้ว่าเหวมันลึกแค่ไหน ส่วนเรื่องไม่ดีที่เขาพูดมาหรือใครก็ตามพูดมาหมอไม่ขอรับ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง การตลาดแบบนี้ไม่สามารถ ทำร้ายหมอได้ เพราะฉะนั้นอย่าทำแบบนี้เลย มันไม่มีประโยชน์หมอไม่ได้ให้ค่าอะไรไม่ได้สนใจ ในฐานะที่ เป็นคู่ชีวิตเนาะเราอยู่กันมา17ปี บางอย่างหมอก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับที่โน้ตทำนะครับอย่างเรื่องเนี้ยที่เขาพูด เมนชั่นถึงใครหมอก็บอกเขาว่าอย่าทำแบบนั้นเลย มันไม่ดีหรอกคิดถึงเราตอนที่เราแบบเราแย่ๆอ่ะ การที่ใครมาพูดถึงเราแบบเนี้ยเราก็ไม่ชอบเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ส่วนเขาจะทำอะไรให้เขา รับผิดชอบสิ่งที่เขาทำแต่ในฐานะที่หมอเป็นแฟนเขา หมอก็ต้อง support แฟนตัวเองส่วนเขาจะทำอะไรให้เขารับผิดชอบสิ่งที่เขาทำ เขาก็แบบมีอีโก้ของเขาอ่ะไม่มีใครเตือนได้นอกจากหมอหมอเป็นคนเตือนโน้ตคนเดียวในโลกนี้ที่สามารถเตือนโน้ตได้สุดท้ายหมอก็ต้องเป็นคนรับจบ ก็ต้องยอมทะเลาะกัน
คุณผู้ชมคะกลายเป็นดราม่าบานปลายสำหรับนาราเคปกระเทยหรือว่าอนุวัติ ประทุมถิ่นที่ออกมาฟาดกันยับกับบอสโนตนะคะเจ้าของวงหมอลำอีสานนครศิลป์ที่เข้ามาคอมเมนต์กรณีที่นาราเคปกระเทยถูกขโมยแบรนด์เนมและก็เงินล้าน แต่ยังไม่ยอมใช้หนี้และนิกกี้ขยี้ข่าวค่ะ งานนี้นะคะต้องบอกเลยว่า FC เนี่ยเข้ามาดูความเมามันกับการโต้กลับของทั้ง3คนค่ะ ซึ่งดราม่านะคะเริ่มจากที่หลายคนก็ทราบกันดีว่านาราเคปกระเทยนะคะถูกจำคุกคดีฉ้อโกงประชาชน กรณีกล่องสุ่มค่ะ และได้รับอิสรภาพออกมาเมื่อช่วงต้นปี 67 นะคะ และก็เริ่มกลับมาไลฟ์สดขายของทำคอนเทนต์ โดยก่อนหน้านี้ไม่นานนักค่ะนาราเคปกระเทยนะคะทำคอนเทนต์ระบุว่าตนเองเนี่ยถูกลอตเตอรี่หมดหนี้แล้วโว้ย ไม่ได้ถูกรางวัลที่ 1 แต่ถูกทั้งหมด 24 ล้าน ร้องไห้ตัวสั่นไปหมดแล้ว ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยหนู ดีใจตั้งแต่ต้นปีหมดหนี้แล้วโว้ย แต่สุดท้ายกลายเป็นเรื่องแกงค่ะ เจ้าตัวนะคะก็บอกว่าล้อเล่นพร้อมขายสินค้ากาแฟยี่ห้อหนึ่ง ต่อมานะคะนาราเคปกระเทยค่ะออกมาเผยว่าโดนขโมยของและเงินสดหลักล้าน พร้อมประกาศตามหากระเป๋าแบรนด์เนมหรู มีการให้รางวัลนำจับ 100,000 บาท หากใครนำกลับมาคืนได้ ชาวเน็ตนะคะก็ตั้งคำถามว่าหากยังมีหนี้ทำไมนารานะคะ ยังมีเงินซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมมีเงินสดทำไมไม่เอาเงินไปใช้หนี้ค่ะ ซึ่งนาราเคปกระเทยนะคะก็ออกมาชี้แจงโดยโพสต์อธิบายเรื่องกระเป๋าแบรนด์เนม บางใบนะคะซื้อต่อบางใบเนี่ยเจ้าของแบรนด์นะคะก็ให้ด้วยความเอ็นดู บางใบนะคะได้โบนัสจากการปักตะกร้า ส่วนรายได้มีการแบ่งเงินใช้หนี้นะคะควบคู่กับการใช้ชีวิต ซึ่งนารานะคะก็ยืนยันว่าต้องมีเงินดูแลตัวเองเพื่อให้มีกำลังทำงานและใช้หนี้ต่อไป ลั่นจ่ายเงินเจ้าหนี้ไปแล้วใน 1 ปี 15 ล้านบาทค่ะ แต่มีประโยคในโพสต์ของนาราเคปกระเทยนะคะที่กลายเป็นดราม่าค่ะ คือที่เธอโพสต์นะคะว่าจากเหตุการณ์ที่นาราเนี่ยต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำหลังออกจากคุกเนี่ยจริงๆไม่ต้องใช้หนี้แล้ว แต่ด้วยความรู้สึกผิดและความรับผิดชอบต่อสังคม นาราจึงดำเนินการใช้หนี้มาโดยตลอดค่ะ ซึ่งจากโพสต์นี้เองนะคะหลายคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงประเด็นติดคุกไปแล้ว ไม่ต้องใช้หนี้ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือบอสโนตค่ะ เจ้าของวงหมอลำอีสานนครศิลป์ซึ่งรวยระดับเศรษฐีเบอร์ต้นๆของเมืองขอนแก่น มีธุรกิจโรงพยาบาลนะคะคลินิกความงาม 40 กว่าสาขาทั่วประเทศ หมู่บ้านจัดสรรร้านอาหารฟิตเนสและอีกมากมาย ซึ่งบอสโนตนะคะออกมาโพสต์ว่ารอลงอาญาไม่ได้แปลว่าไม่ต้องใช้หนี้นะ ถ้าวันไหนเธอไม่ใช้เธอก็แค่ติดคุก เงินใครๆก็อยากได้คืนเท่านั้นแหละ #เคปกระเทย งานนี้นะคะทำให้นาราเคปกระเทยค่ะออกมาโพสต์โต้รัวๆนะคะไม่ว่าจะเป็นฟินขับขอนแก่นอันดับหนึ่งต่อให้จะไปทำตามเขาก็ทำไม่ได้ เพราะเจ้าของมันโง่ อยากจะเปิดบาร์โฮสเก็บเงินไว้ทำหน้าเถอะ ว่าคนอื่นแต่ตัวเองก็ไม่ใช่คนดี ว่าหนูโกงการที่พี่เอาซิลิโคนแท่งละ80 บาทมาทำเป็นอาชีพหลอกคน ก็ไม่ต่างอะไรกับการว่าหนูตอนนี้ แล้วพี่รับผิดชอบจมูกคนอื่นหมดหรือยัง แต่ต่อมานะคะนาราเคปกระเทยค่ะก็ลบโพสต์ตอบโต้ออกไปนะคะ เหลือไว้แค่แหมตัวเองก็ยังใช้ซิลิโคนปลอมทำจมูกให้คนอื่นเลยนี่ แสดงว่าตัวเองก็ไม่ใช่คนดี 100% ฉะนั้นไม่ต้องมายุ่งเรื่องของคนอื่น ถ้าเรายังไม่ดีพอ พร้อมท้าทายให้ฟ้องได้เลยนะคะ ฟาดขายตั้งหลายหมื่นใส่ซิลิโคนตัวละ 80 เองหรอ งานนี้ค่ะบอสโนตนะคะก็สวนกลับทันที ทั้งชีวิตไม่เคยฟ้องใคร ครั้งนี้จะฟ้องให้เขตศึกษาข้อกฎหมายด้วยนะ เหตุเกิดปีไหนและคดีจบไปยังไงส่วนใครที่แชร์ข่าวเก่ารบกวน FC ช่วยแคปและส่งให้ผมที ซึ่งสุดท้ายนะคะ ทัวร์ก็ลงที่บอสโนตสนั่นค่ะทำนองที่ว่าใครเริ่มไปแซะเขาก่อน อยากหาแสงกับเขาตลกแพ้น็อกเป็นต้นอะไรก็ตามนะคะจากเรื่องนี้นะคะล่าสุดหมอกรวิน แฟนบอสโนตนะคะก็ได้ออกมาไลฟ์สดปาดน้ำตาร้องไห้ หลังมีดราม่าจากการที่นาราเคปกระเทยออกมาโพสต์แซะถึงธุรกิจและข่าวเก่าที่กระทบธุรกิจที่หลายคนนะคะเห็นในโพสต์ของนารา ซึ่งคุณหมอกรวินค่ะที่ไม่ได้อยู่ในวงของดราม่าตั้งแต่แรกนะคะก็ได้รับผลกระทบจากโพสต์ของนาราทำให้ต้องออกมาชี้แจงว่ามันผ่านมาแล้ว 4 ปี และตนได้เคลียร์แก้ไขทุกอย่างหมดแล้ว ยืนยันตนอยู่ข้างแฟน ซึ่งก็คือบอสโนตค่ะ และก็เสียใจที่คนใกล้ตัวที่ตนเองคิดว่าเป็นเพื่อนกลับมาทำร้ายตน ส่วนบอสโนตนะคะจะชี้แจงอะไรบ้างนะคะ ก็ดูกันได้ที่คลิปนี้ค่ะ
ส่วนเรื่องข่าวของหมอเรื่องซิลิโคนมีคนพูดว่ามาขุดนั่นนี่นู่นคือ อันนั้นเป็นเหตุการณ์ตั้งแต่ปี 65 นะครับก็ คือมีปัญหาจริงตอนนั้นซึ่งก็อาจจะใช้คำว่ารู้เท่าไม่ ถึงการหรือแบบคิดน้อยไปหน่อยหรืออะไรก็ตามเถอะแต่ว่า มันจบไปแล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นอันนี้มันผ่านมาตั้ง4 ปีแล้วเนาะทุกวันนี้ก็คือเรากล้าบอกได้ว่าเราเป็นคลินิกที่ให้ซิลิโคนคนไข้กลับบ้านทุกคนนะครับคลินิกไหนก็ตามที่มาพูดแซะหรืออะไรแบบเนี้ย ไม่เป็นไรไม่ ได้รู้สึกอะไรนะครับแต่ว่าแค่อยากบอก คนที่ดูอยู่นะครับหรือคนไข้หมอหรือแฟนคลับของหมอนะครับว่า เราให้กล่องคนไข้กล่องซิลิโคนกลับบ้านทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นใครต่อให้ไม่ได้มาทำศัลยกรรมกับหมอนะเราไปทำที่ไหนก็ตามนะครับขอกล่องเขาด้วยนะครับกล่องฟิลเลอร์กล่องโบท็อก ซิลิโคนเราสามารถขอกับคลินิกนั้นถ้าเขาใช้ของจริง เขาก็จะมีกล่องให้เรานะครับมีกล่องมีซองให้เรานะครับเราสามารถเช็คตรวจสอบได้นะครับเพราะฉะนั้นคนไข้ที่มาใช้บริการที่กรวินคลินิกรณพีคลินิกโรงพยาบาล KRM เรามีหลักฐานเรามีกล่องมีเราใช้ของแท้ 100% ให้อยากให้คนไข้มั่นใจในตรงจุดนี้ได้นะครับถามว่าเขารู้ไหมว่าเราเคยมีข่าวปี 65 เขารู้ทุกคนไม่มีใครโง่หรอกครับ ข้อมูลมันมีมัน search หาได้ทุกคนที่มาทำเขารู้กันหมดแต่เขาเลือกมาทำเพราะเขาไว้ใจการที่จะไปพูดหรือการที่เราจะใช้วิธี bad marketing แบบนี้มันไม่ได้ทำให้คนไข้เราเยอะขึ้น มันทำให้เราดูแบบดูเป็นคนแย่ซึ่งหมอไม่ใช้การตลาดโดยวิธีนี้แน่นอน ใครที่รู้จักหมอมาใครที่รู้จักกรวินคลินิกมาเปิดมา14 ปี 15 ปีเราไม่เคยใช้ bad marketing แบบนี้ ไป search ดูได้ ไปหาได้เลยไม่มี นะครับการมาพูดอะไรแบบเนี้ย ทำให้ <laughs> ไม่ได้ทำให้คนไข้เราเยอะขึ้น ถามว่า กฎหมายก็ เดี๋ยวไว้ก่อนนะครับเรื่องฟ้องหรืออะไรอย่างเงี้ยยังไม่ไปถึงตรงนั้นแต่ว่า แค่อยากมาชี้แจงเฉยๆว่าอ๋ออันนี้มันเป็นเรื่องเก่าแล้วเราก็ชี้แจงไปหมดแล้วนะครับแล้วตอนนี้ก็คือเรา คือถ้าคนผิดอ่ะ ก็ต้องได้รับผิดใช่ไหมกฎหมายเมืองไทยไม่สามารถมีใครอยู่เหนือกฎหมายได้ถูกไหมครับ เรื่องข่าวปี65ทำอะไรหมอไม่ได้เพราะว่ามันผ่านมานานมากแล้วทุกวันนี้เราขาวสะอาด 100% เรากล้าพูดได้เลยสิ่งที่เราเจอมาก็คือ แม้แต่เพื่อนเราก็ ทำไมถึงมาทำร้ายเรา ทั้งที่แบบก่อนหน้านี้เราดูแลช่วยเหลือทุกอย่าง กลายเป็นว่า มันจะมีคำถามที่เราถามตลอดเลยมันมีคนรักเราจริงๆอยู่หรือเปล่าวะที่อยู่ใกล้ตัวเราหรือที่อยู่รอบตัวเราหรือในโลกเนี้ย นอกจากเข้ามาเพื่อ โกหกหลอกลวงหรือหาผลประโยชน์อะไรก็ตาม คือพูดเรื่องเนี้ยมันจะเซนซิทีฟเนาะ เปลี่ยนดีกว่าไม่พูดแล้วเดี๋ยวร้องไห้ มันก็จะมีคำถามว่ามันมีคนรักเราจริงๆอยู่หรือเปล่าวะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนโหมดอารมณ์กัน จุดที่เราไม่รู้ว่าเหวมันลึกขนาดไหนเนี่ยสิ่งที่เราต้องการก็คือ กำลังใจความจริงใจการโอบกอดแค่นั้นเลย หมอถึงแบบเข้าใจทุกคนที่เจอวิกฤตในชีวิตน่ะแล้วก็ อยากเป็นกำลังใจให้เขาอ่ะให้เขาผ่านไปได้ไง อยากให้ใครมาเจอแบบเราหรือ แบบ จุดที่เขาไม่รู้ว่าเหวมันลึกแค่ไหน เราอยากส่งพลังงานดีๆให้เขาอ่ะ ใครก็ตามที่เจอนะ คู่แข่งหรือว่าใครก็ตามเพื่อนมนุษย์ในโลกเนี้ยขอเป็นกำลังใจเลยเพราะว่าหมอผ่านเรื่องนี้มาแล้วหมอรู้สึกว่า มันแย่ที่สุดในชีวิตแล้ว เพราะฉะนั้นมีคนถามว่าเมื่อกี้ ที่แบบ ที่เขาพูดถึงเราไม่ดีหรือใครก็ตามเถอะ พูดถึงเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหมอ เข้าใจในจุดที่เขาเจอแล้วหมอเป็นกำลังใจให้เขา ผ่าน ปัญหาที่เขามีอยู่อ่ะ ส่วนเรื่องไม่ดีที่เขาพูดมาหรือใครก็ตามพูดมาหมอไม่ขอรับ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง เพราะทุกวันนี้หมอใช้ชีวิตแบบนี้ หมอทำแบบนี้หมอเล่าให้ฟังหมดแล้วนะครับ และคนไข้ที่มาใช้บริการ ก็เป็นคนไข้ที่น่ารักทุกคนเลยเป็นคนที่รักหมอแล้วก็รักกรวินคลินิกรักรณพีคลินิกรักโรงพยาบาล KRM ซึ่งเขาหาข้อมูลของเขาอยู่แล้ว ไม่สามารถการตลาดแบบนี้ไม่สามารถทำร้ายหมอได้นะครับ คนไข้เขาก็ไม่ได้โง่ แล้วการที่เราทำการตลาดแบบนี้ คนไข้เราก็ไม่ได้เยอะขึ้นเพราะฉะนั้นอย่าทำแบบนี้เลย มันไม่มีประโยชน์ต่อให้ทำหมอก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วหมอไม่ได้ติดตามไม่ได้สนใจด้วยหมอก็ อย่างวันนี้หมอมีประชุมใช่ไหมก็ประชุมทั้งวันก็ทำงานของตัวเองไปไม่ชอบไปเสือกเรื่องของใครนะครับส่วนใครจะเสือกเรื่องของเราก็ ให้เขาเสือกไปนะครับขอใช้คำว่าเสือกแล้วกันเนาะมันดูเป็นคำที่ เข้าใจง่ายสุดแล้ว เป็นกำลังใจให้คุณหมอเสมอครับขอบคุณนะครับ ส่วนโน้ตนะครับ ในฐานะที่ เป็นคู่ชีวิตเนาะใช้คำเป็นแฟนเป็นคู่ชีวิตเนาะเราอยู่กันมา17ปี17 ปีแล้วที่อยู่กันมานะครับ ก็ บางอย่างหมอก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับที่โน้ตทำหมอสิ่งไหนที่หมอคิดว่าอันนี้ทำไม่ถูกหมอก็เตือนแล้วก็บอกเขาตลอดนะครับอย่างเรื่องเนี้ยที่เขาพูด เมนชั่นถึงใคร หมอก็บอกเขาว่า อย่าทำแบบนั้นเลย มันไม่ดีหรอก คิดถึงเราตอนที่เราแบบ เราแย่ๆอ่ะ การที่ใครมาพูดถึงเราแบบเนี้ยเราก็ไม่ชอบเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ส่วนเขาจะทำอะไรให้เขา รับผิดชอบสิ่งที่เขาทำเขาทำดีเขาก็ได้สิ่งที่ดีไปเขาทำไม่ดี เขาก็ต้องรับสิ่งที่เขาทำไม่ดีไปเพราะฉะนั้นเราอ่ะไม่ใช่ไม่ต้องไปตัดสินใคร หมอก็ไม่เห็นด้วยในสิ่งที่เขาทำแต่ในฐานะที่หมอเป็นแฟนเขาหมอก็ต้อง support แฟนตัวเองนะครับหมอ เพราะเขาหมอก็ ในคลิปที่โน้ตเคยพูดว่าไม่มีใครรักมึงมากกว่ากูแล้วในโลกนี้ อันนี้เราไม่เคยสวีทกันเนาะแต่ว่า เขาพูดนิดนึง เราไม่เคยพูดจริงจังขนาดนี้กันนะครับแต่ว่า ขอพูดก็แล้วกันเนาะว่า เขาพูดเรื่องจริงนะครับ หมอมั่นใจว่าในโลกนี้ คนที่รักหมอที่สุดก็คือโน้ตแหละ รองจากยายละมุนก็คือโน้ต สิ่งที่เขาพูดคือเรื่องจริง เพราะว่าหมออยู่กับเขามา17 ปีหมอรู้อยู่แล้วว่าเขารักหมอขนาดไหน เขารักรักรักมากอ่ะรักรักรักหมอทุกอย่างรักรักมาก เพราะฉะนั้น เราก็รักเขาเหมือนกัน เราก็ support เขา แต่สิ่งไหนที่ทำไม่ถูกหรือเนี่ยหมอก็จะคอยเตือนเพราะว่า ก็อย่างบุคลิกอย่างโน้ตน่ะมันก็ไม่มีใครเตือนได้ไง อย่าได้เคลียร์ค่ะหมอและบอสโนต คือเขาก็แบบมีอีโก้ของเขาอ่ะไม่มีใครเตือนได้นอกจากหมอหมอเป็นคนเตือนโน้ตคนเดียวในโลกนี้ที่สามารถเตือนโน้ตได้เพราะฉะนั้น ทุกคนก็จะฝากความหวังไว้กับหมอว่าหมอช่วยพูดเรื่องนี้ให้หน่อยหมออันนี้พูดช่วยพูดหน่อยซึ่งสุดท้ายหมอก็ต้องเป็นคนรับจบก็ต้องไปเคลียร์กับโน้ต ก็ต้องยอมทะเลาะกัน แต่ว่า เขาพูดน่ะว่าแบบในโลกนี้ไม่มีใครรักมึงเท่ากูแล้วอ่ะคือเรื่องจริง แล้วหมอก็กล้าพูดตรงนี้ หมออาจจะเคยพูดกับน้องที่รักมากๆหรือใครก็ตามที่หมอสนิทด้วยหมอเคยพูดตลอดว่า คนที่ได้รู้จักโน้ตน่ะ เป็นโชคดีมากๆเลยนะเพราะโน้ตน่ะเป็นคนที่ โคตรดีเลยอ่ะเขา ไม่เคยเอาเปรียบใคร โน้ตเป็นคนที่ไม่เคยเอาเปรียบใครเลย เป็นคนที่ ใจถึงพึ่งได้เป็นคนที่เอาตัวเอง เข้าไป ช่วยคนหรือเข้าไป ทำอะไรก็ตามต่อให้ตัวเองจะแบบจะโดนดูว่าแย่หรือมีคนมองว่าแย่แต่โน้ตไม่ได้สนใจ โน้ตเป็นคนดีมากๆคนหนึ่งที่หมอกล้าพูดได้เลยว่า ในบรรดาคนที่หมอ เจอมาในชีวิตทั้งหลายน่ะ โน้ตคือหนึ่งในนั้นที่เป็นคนดีมากวันนี้ไม่ได้อวยนะ ในเรื่องแย่ๆหมอก็พูดนะว่าหนึ่งก็คือสิ่งที่เหี้ยของมันเนาะก็คือเป็นคนแบบ เป็นคนขี้งอนเกินไปบางทีก็แบบงอนอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแย่หรอกแต่ว่าเหมือนในชีวิตคู่อ่ะคือบางอย่างมันก็ดูงี่เง่าเนาะอันที่สองเป็นคนปากหมา ปากหมาแบบพูดไปก่อนอ่ะพูดพูดพูดไปบางทีไม่ได้คิดอะไรแต่คนฟังอาจจะคิดไงบางทีก็พูดพูดพูดไปแบบ พูดบางทีมันเป็นคำแบบ อาจจะไม่ได้คิดอะไรอ่ะแต่คนที่ฟังอ่ะเขาคิด นี่ก็เป็นข้อเสียของนางหรือเวลานางแบบโมโหมากๆหรือนางเมาหรืออะไรแบบเนี้ยนางก็จะหลุดเงี้ยหลุดง่ายอย่างเงี้ยหรือใครมาปั่นอะไรนางก็จะขึ้นง่ายอย่างเงี้ย อันนี้เป็นข้อเสียของนางแต่ ข้อดีของนางก็อย่างที่บอกแหละว่าที่เราอยู่กันมา17ปีคนเรามัน จะเหี้ยขนาดนั้นเลยเหรอมันก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าถ้าเหี้ยขนาดนั้นหมอก็ไม่อยู่เนาะ แต่โน้ตคือ เป็นคนแบบเป็นคนไม่ขี้โกงกับใครไม่เคยไปคดไปโกงใคร ไม่เคยเอาเปรียบใคร ไม่เคยหาผลประโยชน์จากใคร มีแต่ช่วยแล้วก็ช่วยบางทีแบบเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่แบบ ที่ตัวเองแบบแย่ ซึ่งหมอไม่ทำแบบนั้นแต่โน้ตยังทำอ่ะคือเขาเป็นคนดีขนาดนั้นอ่ะ เพราะฉะนั้น หมอกล้าการันตีได้ว่าโน้ตคือคนดีมาก แล้วใครที่รู้จักเขาก็จะแบบเขาก็จะมีพลังงานดีๆให้แบบว่า แบบ ในวันที่เราแย่ๆบางทีเขาก็ช่วยเราดึงเราขึ้นมาส่วนเรื่องดราม่าเรื่อง โน้ตกับ คู่กรณีแล้วกันเนาะกับ คนหนึ่งแล้วกัน หมอไม่เห็นด้วยในสิ่งที่โน้ตไปพูดแซะใครหรือพูด mention ถึงใคร เพราะว่า มันไม่ใช่เรื่องของเราเป็นเรื่องของเขา โน้ตไม่ควรทำแบบนั้น ต่อให้เขาจะทำดีหรือไม่ดีเราก็ไม่ไปตัดสินใคร แต่ว่าสิ่งที่เขาทำมา สิ่งที่เขาทำมาให้หมอเข้าใจในจุดที่เขาเจอว่าเขาคงโกรธหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งเขาก็พูดถึงเราไม่ดี ซึ่ง เขาก็ไปพูดอันไหนก็ไม่รู้นะซึ่ง หมอไม่ได้ให้ค่าอะไรไม่ได้สนใจ เพราะว่าสิ่งที่หมอต้องโฟกัสคืองานที่หมอต้องรับผิดชอบทุกวันนี้มันเยอะเหลือเกินในสิ่งที่หมอต้องรับผิดชอบอ่ะ หมอขอโฟกัสที่งานตัวเองส่วนที่เขาพูดมาก็เอาเป็นว่าหมอเข้าใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้ไม่ใช่แค่เขานะให้ตัวเองด้วยแล้วก็ให้ทุกๆคนที่เคยเจอเหตุการณ์ที่ไม่ดี เหตุการณ์ crisis ในชีวิตมาแล้วก็ ต้องการกำลังใจหมออยากให้ทุกคนผ่านมันไปได้เพราะเราอ่ะเคยเจอมาแล้วเราอ่ะ เรามันแย่สุดๆสำหรับเราตอนนั้น แล้วสิ่งที่หมออยากฝากทุกคนที่ดูอยู่นะครับ เป็นกำลังใจโอบกอดให้กับทุกคนที่เจอปัญหาอย่าไปซ้ำเติมใครอย่าไปเหยียบย่ำใครหรืออย่าไปทำให้ใครต้องคือสิ่งที่เขาเจอมันก็หนักอยู่แล้วเราอย่าไปทำร้ายใครด้วยการพูดแซะ แชร์แซะหรือ มาผสมลงหรืออะไรก็ตามเถอะมันไม่ใช่วิถีที่ คนที่น่ารักเขาทำกันนะครับ หรือก็ยังยืนยันคำเดิมว่าไม่อยากเห็นใครเจอปัญหาอะไรก็ตามเนาะ แต่ใครที่ทำอะไรก็คือเขาก็จะได้รับสิ่งที่เขาทำนั่นแหละ ก็ แล้วก็ไม่ชอบการพูดแซะการทำการตลาดแบบ bad marketing แบบนี้มันไม่ได้ทำให้ลูกค้าเราเยอะขึ้น นะครับแล้วลูกค้าเรา ก่อนที่เขาจะตัดสินใจมาทำอะไรอ่ะคือเขาหาข้อมูล คนไข้เขาหาข้อมูลของเขาอยู่แล้ว เขาไม่ได้โง่ไม่มีใครโง่หรอกนะครับในโลกนี้อย่าคิดว่าเราฉลาดอยู่คนเดียวสิทุกคนฉลาดหมดแหละทุกคนเขาหาข้อมูลของเขา ส่งกำลังใจให้พี่หมอขอบคุณนะครับน้องบิ๊กเป็นกำลังใจให้น้องบิ๊กเหมือนกันนะครับ ทุกคนเขาหาข้อมูลเขารู้ทุกอย่าง แต่เขาเลือกมาทำกับเราเพราะว่าเขามั่นใจว่าเราจะทำให้เขาสวยได้ แล้วเราก็กล้าบอกว่าเรา ขาวสะอาด 100% ซิลิโคนทุกชิ้นคนไข้ได้ซิลิโคนกลับบ้านนะครับส่วนคลินิกอื่นหรือใครก็ตามที่มาพูดแซะพูดอะไรหมอไม่ได้สนใจเลยเพราะว่ามันไม่มีผลอะไรกับยอดขายของหมอนะครับคนไข้หมอไม่ได้ลดลงแล้วคนไข้หมอก็ไม่ได้เยอะขึ้นจากการที่ หมอจะไปแซะคนอื่นหมอก็เลยไม่ทำเลือกไม่ทำการตลาดด้วยวิธีนี้นะครับ เลือกไม่ทำการตลาดด้วยวิธีนี้นะครับ เราก็อยู่ในโลกของเราเนาะ ส่วนใครจะทำการตลาดวิธีนี้ก็ให้เขาทำไปแล้วก็ไม่ได้สนใจนะครับ ถามว่าจะทำอะไรไหมก็ ยังไม่อยากจะทำอะไรใครหรอก อยากแบบอยู่ในโลกของตัวเองนะครับอยู่กับคนที่รักเราแล้วก็ support เรานะครับ ส่วนใครที่โพสต์แซะกับหมอโพสต์แซะให้หมอหรือนั่นนี่นู่นถ้าเป็นเพื่อนเป็นอะไรหมอก็แค่บล็อกไปแล้วก็ ก็ได้รู้ว่าอ๋อเขาไม่ได้รักเราเนาะ โลกทุกวันนี้หาความจริงใจค่อนข้างยากเลยเนาะ เราไม่รู้เลยว่ามีคนรักเราจริงๆอยู่กี่คนก็แย่อยู่ด้วยค่าคลินิกได้ค่าคลินิกอื่นแล้วเอารูปสปอนคลินิกตัวเองลง ไม่เป็นไรครับ เขาทำ ในวงการนี้รู้จักกันหมด แล้วก็รู้ว่าใครเป็นแบบไหนฝีมือแบบไหนรู้ว่าใครเป็นแบบ ใช้ของอะไรแบบไหนหรืออะไรยังไงในวงการนี้ไม่สามารถปิดบังอะไรกันได้เลย ส่วนจะทำการตลาดแบบไหน คือถ้าทำแบบนี้ แค่หมอด้วยกันเนี่ยเขายังไม่ให้ค่าเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเขาทำแบบนี้ก็คือเขาค่อนข้างแบบหลุดจากความเป็นหมอไปไกลแล้ว แล้วเขาอาจจะไม่ใช่หมอก็ได้นะเขาอาจจะเป็นคน แบบเป็นนักธุรกิจหรืออะไรสักอย่างเป็นธรรมดาไม่ได้เป็นหมอก็เขาอะคือคำว่าหมอมันเป็นวิชาชีพเนาะ หมอมันคือวิชาชีพเราบางอย่างเราไม่สามารถทำเหมือนคนอื่นได้อะด้วยความที่เราแบบถูกเรียนปลูกฝังมาน่ะว่า เราแบบถูกสั่งสอนมาแบบเนี้ยฉะนั้น เราก็จะ มีความเป็นหมอของเราอยู่ส่วนคนอื่นที่เขาทำอะไรแบบนี้ ก็ให้เขาทำไปเถอะ แต่หมอเชื่อว่าคนไข้ไม่ได้ไปใช้บริการกับเขาเพราะว่าการที่เขามาพูดให้คนอื่นหรือว่า อะไรแบบนี้หรอก หมอเชื่อนะหมอเชื่อสนิทใจเลยว่า คนไข้เขาไม่ได้เลือกเพราะเหตุผลอย่างนี้เขาเลือกเพราะว่าเขามั่นใจว่าไปทำกับเราแล้วมันจะสวย ทำกับคลินิก A คลินิก B คลินิก C แล้วมันจะสวยเขาถึงเลือกไปทำเขาไม่เลือกเพราะว่าคลินิก A คลินิก B คลินิก C เนี่ยมาพูดให้กรวินคลินิกให้หมอกรวินแล้ว คนไข้จะแห่หลั่งไหลมาทำซึ่งมันไม่ใช่ แล้วการที่ทำแบบนั้นน่ะ คือไม่สามารถทำอะไร ได้ เพราะว่าเคยผ่านจุดที่แย่ที่สุดในชีวิตมาแล้ว ไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้ว
อันนี้นะคะต้องรอดูว่าทางด้านของนาราเคปกระเทยนะคะจะออกมาเคลื่อนไหวเรื่องนี้หรือไม่ก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าทาง TOP DARA นะคะไม่พลาดจะนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนค่ะ ปักหมุดรอได้เลย
Happy New Year นะคะ มีความสุขมากๆค่ะ ปีนี้ต้องบอกว่าทุกคนแหละมันอยู่ในสภาวะที่แบบข่าวต่างๆถาโถมมาสถานการณ์บ้านเมืองต่างๆ แล้วความเครียดเมืองไทยเครียดเยอะมาก ปีหน้าขอให้แบบตั้งใจแล้วก็เป็นปีที่ดีของทุกคนด้วย Happy New Year นะคะ
ขอพรให้ตัวเองหนึ่งข้อขออะไรคะ
ขอให้
ขอให้จุด
อย่างนี้ขอให้ชีวิตของด้าสงบสุขไม่มีข่าวฉาวอีกต่อไปค่ะ
ได้เงิน3 ล้านคืน
ได้เงิน3 ล้านคืนถูกต้องค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA กันด้วยนะคะ แต่ถ้าจะติดต่อโฆษณาต้องติดต่อเบอร์นี้เลยค่ะ กดยัง กดเลย